วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเพชร หัวเด่น 99 กันเหมือนเดิมนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานมาก น่าจะเดือนหรือ2เดือนหรือกว่านั้นนะครับ ไม่แน่ใจแต่น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่ได้เข้ามาเล่นซะนานมาก จนไม่รู้ว่าฝีมือตัวเองจะเป็นยังไงนะครับ ก็ มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายในเกมนี้ที่ผมเข้ามาอย่างเช่นกล่องแพ็กเกจนี่ก็เปลี่ยนเยอะ ไม่รู้ว่า มันให้อะไรบ้างยังไงนะครับ เพราะว่ายังตัวเงินยังไม่มีอยู่แค่ 97 บาทนะครับแต่ชุดเกราะนี่จะได้เกราะแบบไหนผมก็ยังไม่เข้าใจ แล้วก็ชุดแพ็กเกจ หัวกะทิมันก็จะเพิ่มขึ้นมา ลดลงมาเหลือ 80 บาท อาวุธก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหน แล้วก็ไอ้เจ้ากล่องนี้ ให้น็อตทองอะไรหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราลองเปิดดูก่อนเลยครับลองเปิดคลิปแรกกันลองเปิดกล่องกันเลยดีกว่า ว่ามันจะได้อะไรอย่างที่เขาแจกมาอย่างเช่นแจ้งมาเป็นน็อตทองอะไรเงี้ยออก ได้ลายพรางอะไร ของเพชรก็ เดิมๆคือให้น้อยซะจน ชาวบ้านจะช่องด่า ก็ได้น็อตธรรมดา ก็ ไม่มีอะไรที่น่าสนใจ เหมือนเดิมครับเพียงแต่รูปโฉมกล้องทำสวยขึ้นนะผมว่า ในคลิปนี้ทำสวยขึ้น สัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้ ให้ก็เอาไป ของฟรีครับก็เก็บเล่นได้ไว้ตั้งแต่ก่อนหยุดเล่นไป แต่เสียงช่วงนี้ผมว่าจะ เหมือนจะ เป็นเพี้ยนไว้นะเพราะว่า เหมือนจะเป็นหวัดอยู่ แล้วก็ ตัวเครื่องมันก็เหมือนพออัดคลิปไปนานเหมือนเขาจะตัด นะครับแต่ไม่ได้น็อตทองอย่างที่เขาโฆษณาผมจะเปิดประมาณ7กล่อง 7กล่องนี้ก็ รู้สึกจะได้น็อตทองไหมนะ ก็ยังไม่ได้นะ อีก1กล่องครับเราก็จะเก็บไว้10กล่อง จะไม่เปิดหมด ก็ได้อะไรก็ไม่รู้ เหมือนเดิมครับ โอเคคราวนี้ เราลองมาเข้าเล่นด่านกันเลย เล่นด่านเนี่ยผมจะอาจจะเล่นไม่ให้จบด่านนะครับเพราะว่าถ้าจบด่านแล้วเดี๋ยวคลิปผมจะตัดแล้วผมก็จะ เอาลงไม่ได้ครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ตอนช่วงหัวค่ำอัดไปประมาณ6 นาที เครื่องตัดก่อน แต่ผมจะลองหาวิธีแก้อีกที ว่าให้สามารถบันทึกให้ได้นานกว่านี้อีกหน่อย หรือว่าผมเซตค่าตัวเครื่องให้มัน ความชัดสูงขึ้นยังไงผมไม่แน่ใจ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่ามันจะค้างไหมบางทีมันก็ค้างแต่ภาพผมยอมรับเลยว่าลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ระบบ ซิมการ์ดนะครับไม่ได้ใช้เป็น Wi-Fi แชร์แบบ Hotspot แล้วนะครับ เป็นเล่นแบบผ่านเน็ต จะลงเลย โอ้โหโดนซ้ำโอ้ โดนซ้ำ นานได้เล่น โอ้ ตั้งป้อมปืน สนาม จะได้ตั้งทัน ตั้งที่ ป้อมปืนหายไปตรงนี้ตั้งไม่ได้ด้วย โอ้ ตั้งป้อมปืนไม่ได้ อยู่ตรงบันได โอ้ แม่ มันค้าง ค้างแบบ ก็ยังค้างเหมือนเดิมแบบ มันก็ขยับไม่ค่อยได้ เลยโดนมีดเลย ยิงแม่ง ตายตายครับ เป็นกระสุนแล้ว เร็ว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  ยิงครัว จับตั้งป้อมปืนรอมึงเลย จะขึ้นตามมามึงโดนอะ ไม่ เป็นตรง ก็มันนะ ตอนนี้ผมว่าภาพมันดีขึ้นนะแต่ฝีมือผมก็ ห่วยเหมือนเดิมครับมันอะไรที่เรียกห่วยเหมือนเดิมครับ เข้าไปถึงตัว ป้อมปืนจิ๋ว ตกไปอยู่อันดับ6ขนาดได้เล่น ก็ รู้สึกแบบ มันก็มันดีเกม แต่เพียงหน้าจอผมไม่ค่อยลื่นเลย อัปเกรดเป็นประโยชน์ครับ สังเกตตอนอัปเกรดครับเป็นวิศวกร จะก้มหัวก้มหัวก็จะเปลือยอะไรกันมันจะก้มไป ปืนของวิศวกรชั้นหนึ่งจะได้เปรียบนิดนึงแต่ เป้าเล็งมันจะเล็ก เขียว ขอหนึ่ง มันก็ทำดีไหมเกมตัวนี้ จะโดดไปทำเรือแล้วโดนไปโดนยิงเนี่ย โอ้เราชีวิตนะ ถ้าเราหยุดเล่นนานมันก็ ทำให้เราเพี้ยนได้ ต้องถามว่า ดีไหมมันก็ดี ยิงใครหรอยิงใครก็ยิงมึงต่อไงครับ GMP ใครใช้ระเบิดไปวะ ก็ถือว่ามันก็มันขึ้นนะผมว่ามัน ก็ หยุดเล่นไปสักนาน มีอะไรที่พัฒนาเพิ่มขึ้นมากมาย ในเกมนี้ หนึ่งพัฒนาไม่ต้องเล่นใช้ Wi-Fi ไม่ต้องใช้เน็ตมือถือเล่นได้แล้วนะครับก็คือใช้แพ็กเกจ98 บาทนะครับ98 บาท 512 KB ต่อวินาทีก็ลื่นได้ประมาณนี้เครื่องเป็นเครื่อง ASUS เดิมครับ ASUS 7 นิ้ว ตอนนั้นผมเล่นกับ เน็ต Wi-Fi ของ 3EB มันยังไม่ลื่นไหลขนาดนี้ครับนี่ลื่นไหลดีมากครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณแค่นี้ครับเพราะว่าหยุดเล่นไปนานข้อมูลเลยไม่ค่อยแน่นนะครับไม่ค่อยกระชับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามดูคลิปกันมาโดยตลอดนะครับ ก็ฝากไว้ ด้วยครับ ก็เดี๋ยวในคราวหน้าก็จะมีข้อมูลที่น่าสนใจกว่านี้ก็จะเอามาบอกกันนะครับครับผมครับสวัสดีครับ